ผมชื่อเชนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นแอดมินเพจนักเรียนดีนะครับ เราเนี่ยนะครับต้องทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกัน เปิดโอกาสให้พื้นที่แห่งนี้เป็น sandbox คนไหนที่มีความคิดสร้างสรรค์ หรือไอเดียใหม่ๆ สามารถนำคอนเทนต์และข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาระดมไอเดีย ระดมความ creative thinking มาลงในเพจนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ
ปัจจุบันนะคะมี fake news มากมาย เราจึงอยากจะตีแผ่ความจริงให้เกิดความเข้าใจในสิ่งที่ถูกค่ะ เราอยากจะสร้างค่ะสังคมที่การให้ เราตั้งใจที่จะสร้างสังคมที่ดีงาม มีความเมตตาซึ่งกันและกัน ดีกว่าการเกลียดชังซึ่งกันและกันค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องการให้และความรักนะคะ เราต้องยกตัวอย่างคือพระมหากษัตริย์ของเรานั่นเองค่ะ พระมหากษัตริย์ของเรานะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการให้ค่ะ ซึ่งท่านให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ท่านให้เพื่อที่ประเทศไทยของเราจะพัฒนาไป และการให้ของท่านนะคะ จะนำมาสู่ความรักค่ะทำให้เราได้รู้นะคะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนคนไทยทุกคน
ในระยะเวลาที่ประชาชนพลเมืองนะครับ ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุเพศภัยต่างๆเนี่ยพระมหากษัตริย์ท่านให้ความช่วยเหลือ อย่างที่ผ่านมานะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ช่วยเหลือประชาชนพลเมืองมาโดยตลอดนะฮะแม้กระทั่งการบริจาคเงินบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเตียงผู้ป่วยนะครับผมแล้วก็พระราชทานความช่วยเหลือนะครับ ให้องคมนตรีลงพื้นที่ไปดูแลในสถานที่ต่างๆ ที่ประสบเหตุการณ์น้ำท่วมปัจจุบันนะฮะท่านช่วยเหลือพวกเราขนาดนี้แล้ว ผมจะไม่รักสถาบันได้ยังไงล่ะครับ ผมก็ต้องรักสถาบันอยู่แล้วครับ ผมรักท่านมากๆครับ